ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาไล่วงจรมอเตอร์โรงสีนะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์โรงสีเล็กนะครับ3แรงนะครับผม ก่อนจะรื้อเราก็ต้องจดวงจรไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น terminal นะครับ ตัวนี้จะเป็น capa นะครับ capa run capa start นะครับ2ตัวนะครับ อย่างละตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เขียนวงจรมาก่อนนะครับ เขียน run ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น run นะครับ ตัวนี้จะเป็น run ข้างในนี้จะเป็นสตาร์ทนะครับขดลวดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราเขียน terminal ขึ้นมาก่อนนะครับ สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ terminal มันก็จะมี6ขั้วนะครับ6ขั้ว ตัวนี้ cap start นะครับ cap start อันนี้ผมก็จะเข้าอย่างนี้เลยนะครับวาดมาอย่างนี้เลยนะครับ cap start นะครับ cap start นี่ก็จะเป็น200ไมโครนะครับ200ไมโคร250โวลต์นะครับ ต่อไป เราจะเขียนขดลวดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นขดลวด run นะครับ ตัวนี้จะเป็น thermo ตัดความร้อนนะครับ ขดลวด run อยู่ฝั่งทางนี้1ก้อนนะครับ เขียนให้ดูง่ายๆเลยนะครับ นี่1ก้อนฝั่งนี้1ก้อนนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงข้ามนะครับ ต้นก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้นตัวนี้ ต้นรันนะครับ ต้นรันจะออกจากนี้นะครับ ส่วนหางนะครับ หางรันกับ หางรันต้นที่หางรันที่1ต่อหางรันที่2นะครับ ตัวนี้หางรันที่1นะครับ มาต่อหางรันที่2นะครับ อย่างนี้นะครับ run ที่1 run ที่2นะครับ ส่วนต้นตัวนี้นะครับ ต้นออกไปไหนนะครับ ต้นออกมาเข้า thermo นะครับ เส้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับมาผ่าน thermo นะครับ ตัวนี้จะเป็น thermo นะครับ thermo ตัดความร้อนนะครับ thermo นะครับ ออกจาก thermo เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ออกจาก thermo เป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้สีเขียว มาเข้าตรงนี้นะครับ เข้า terminal ขั้วนี้นะครับ ขั้วที่1 2 3ขั้วที่3นี้นะครับ นะครับ ออกจาก thermo แล้วก็จะเขียนไว้นะครับ สีเขียวนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ออกจาก thermo นะครับ สีเขียวนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับขั้วนี้นะครับ ต่อไปตัวนี้ไม่ผ่าน thermo นะครับ ออกมาตรงนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ เข้า terminal ขั้วที่2นี่นะครับ ขั้วที่2นี่นะครับ นี่คือไม่ผ่าน thermo นะครับ ตัวนี้ไม่ผ่าน thermo นี่ผมจะเขียนวงจรไว้ตามเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราจะออกตามเดิมทุกอย่างนะครับ อันนี้เราก็จะได้ run นะครับ run ต้น run ต้น run ต้นที่1นะครับ ก้อน run ต่อไปก้อน run ก้อนที่2นะครับ คือตัวนี้นะครับ run ต้นที่2คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออกมาเป็น เดี๋ยวเป็นสีอะไรนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้ออกมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ มาเข้าขั้วที่1นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มาเข้าขั้วที่1เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะได้ run ที่1แล้วก็ run ที่2นะครับ ต่อไปเป็นสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็คือ ตัวนี้นะครับ ก้อนนี้2ก้อนนะครับ2ก้อน จะเขียนขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ2ก้อน2ก้อน ต้นมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ต้น นะครับ ต้นที่1จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนหางเขาก็จะต่อกันไปอย่างนี้นะครับ หางอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่1สตาร์ทนะครับ อันนี้จะเป็น สตาร์ทที่2นะครับ ต่อไปต้นไปไหนนะครับต้นมันออกมาเป็นตัวนี้นะครับ สีดำต้นมาเข้านี้นะครับ เข้าขั้วนี้นะครับ ต้นมาจากสตาร์ทนะครับ มาเข้าขั้วที่1ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวเราก็ลากมานะครับ ลากมาทางนี้ก็ได้นะครับ เข้าขั้วที่1ฝั่งขวานะครับ ต่อไปก็จะเหลือ ปลายสตาร์ทนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปไหนนะครับ ตัวนี้ไปไหน ตัวนี้ไปเข้า cap start ให้เข้า cap run นะครับ เข้า cap run เส้นหนึ่งแล้วก็ออกไปเข้าสวิตช์เส้นหนึ่งนะครับ สวิตช์ก็คือตัวนี้นะครับ สวิตช์หน้าทองขาวนะครับ เส้นนี้นะครับ ออกมาเป็น2เส้นนะครับ แล้วก็ออกมา ยังไงครับ ออกมา ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ มาอย่างนี้แล้วก็ เข้า cap นะครับ เข้า cap เข้า cap run นะครับ cap run นี่ก็ จะ 40 ไมโครนะครับ 450 โวลต์ เข้า cap run นะครับ 40 ไมโครนะครับ 450 โวลต์นะครับ ต่อไปเส้นที่ออกจากสวิตช์ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ออก เส้นนี้นะครับ ตัวนี้นี่คือตรงนี้นะครับ ไปเข้าสวิตช์ไปนะครับออกไปตรงนี้ก็ได้นะครับ เข้าสวิตช์ นี่นะครับ เข้าสวิตช์แบบนี้ไว้ก็ได้นะครับ ต่อไป อีกเส้นหนึ่งจาก cap run นะครับ ตัวนี้ cap run จะมี2เส้นนะครับ มันไปเข้าขั้วไหนนะครับ ไปเข้า terminal นะครับ ขั้วที่2ของฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้ ขั้วที่2ของฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ลากออกมานะครับ ก็มาเข้าเลยนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ นี่สัญลักษณ์อย่างนี้คือเป็น cap นะครับ นี่ออกมาเส้นที่1เส้นที่2ก็คือตรงนี้นะครับ ขั้ว1ขั้ว2นะครับ สัญลักษณ์คาปานะผมจะจดแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเหลือ เส้น สีแดงนี้เส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ สีแดงเส้นหนึ่งออกมาจาก terminal นะครับ ออกจาก terminal ขั้วที่3นะครับ นะครับ ออกจาก terminal ขั้วที่3ออกจาก cap start นี่นะครับ1 2 3เข้าไปเข้าสวิตช์นะครับ เข้าสวิตช์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เส้นไหนก็ได้นะครับ2ขั้วนี้ขั้วไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ออกมาจากนี่นะครับ นี่ออกมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้า นะครับ เขียนให้ดูง่ายๆนะครับ เข้าสวิตช์นะครับ นะครับวงจร มอเตอร์โรงสีนะครับ อันนี้ตามเดิมนะครับ วงจร มอเตอร์โรงสีนะครับ โรงสีเล็กนะครับ เป็นมอเตอร์3แรงนะครับ ไป220โวลต์นะครับ ทีนี้เวลาเขาไปเข้าสวิตช์นะครับเขาก็จะมีสวิตช์ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นโยกไปซ้ายโยกไปขวานะครับเขาก็จะมาเข้านี่นะครับ4เส้นนะครับ เข้านี่เส้นหนึ่งนี่เส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เส้นหนึ่ง ตรงนี้เส้นหนึ่งนะครับ เป็น4เส้นนะครับ วงจรมอเตอร์โรงสีครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก่อนจะรื้อนะครับ เราก็ต้องจดวงจรไว้ก่อนทุกครั้งนะครับผม ผมก็จะพันตามเดิมทุกอย่างแล้วก็ออกมาตามเดิมนะครับผม เวลาลองแล้วคนมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับวงจรมอเตอร์โรงสีนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นโรงสีเล็กนะครับ มอเตอร์ก็จะฟรีได้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอีกข้างนึงก็จะจับแกนนะครับตัวนี้จะมีสายพาน2เส้นนะครับ ตัวนี้จะมาฝั่งนี้ฟรีนะครับ แต่ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้จะจับนะครับ จะมาฝั่งนี้ฟรีนะครับ ตัวเล็กนะครับ จะสลับกันนะครับ ตัวนี้จะไปฝั่งนี้ฟรีนะครับ มาฝั่งนี้จับ ตัวนี้จะมาฝั่งนี้ฟรี แล้วก็ไปฝั่งนี้จับนะครับผม ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ